กู้เงินไทยพาณิชย์สินเชื่อ Finnix Ignite วงเงินสูงสุดคนละ 1,500,000 บาท ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 23 มีนาคมปี 2566 ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะบุ๋มก็อ้างอิงนะคะมาจาก Line Official นะคะของ SCB Thailand ค่ะเขาส่งมาให้บุ๋มดูเมื่อคืนนี้นะคะ มันก็เป็นข้อความบรอดแคสต์นั่นแหละทุกคนนะคะ ก็เลยนำมาบอกเล่าบอกต่อนะคะเผื่อใครที่กำลังแบบว่าต้องการเงินไปหมุนในช่วงนี้นะคะ หรือว่าต้องการเงินที่จะไปเริ่มก่อตั้งธุรกิจหรือว่าค้าขายต่างๆนะคะ ก็ดอกเบี้ยนะคะต่ำสุด 4.99% ต่อปี วงเงินสูงสุด 1,500,000 บาทต่อคนนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมกันค่ะ แต่ก่อนไปรับชมใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งนี่เลยค่ะ ที่จริงเขาให้โหลดแอปมานะคะ เป็นแอป Finnix ค่ะทุกคนนะคะเขาก็จะมีทั้งหมด 2 สินเชื่อด้วยกันนะของสำหรับ Finnix นะคะ สินเชื่อนาโนนะคะ วงเงินกู้สูงสุด 100,000 บาท อันนี้ผมทำไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็นำไปหมุนได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงสินเชื่อส่วนบุคคลของเขากันนะคะ เขาชื่อสินเชื่อว่าบุคคล Finnix Ignite นะคะ วงเงินสูงสุดให้คนละ 1,500,000 บาท ดอกเบี้ยต่ำสุด 4.99% ต่อปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์กันนะคะ นี่เรามาดูกันนะคะสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล Finnix Ignite นะคะ คืออะไรนะคะ นี่ก็เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแบบวงเงินหมุนเวียนนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ตามที่ผู้กู้นั้นต้องการได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการบริโภคหรือการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือบุคคลค้ำประกันนะคะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยก็จะเป็นแบบลดต้นลดดอกค่ะทุกคน ทั้งนี้นะคะก็จะไม่เกินอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นกำหนดไว้นะคะ ซึ่งสมัครง่ายแล้วก็รู้ผลอนุมัติไวนะคะ และสามารถโอนเงินก้อนนะคะ เข้าบัญชีได้ทันที ซึ่งสามารถเลือกจ่ายได้หลายรูปแบบนะคะ ตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายขั้นต่ำหรือว่าจ่ายแบบตามใจก็คือมีเท่าไหร่ก็โปะไปได้อะไรอย่างนี้มันก็ง่ายนะคะสำหรับใครที่แบบว่านำไปต่อยอดธุรกิจนะคะ หรือว่าจะเป็นการผ่อนจ่ายแบบเป็นงวดนะคะ สูงสุด 60 เดือนกันไปเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติสำหรับผู้สมัครและเอกสารประกอบกันนะคะหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องเป็นอายุระหว่าง 20 ถึง 60 ปี สัญชาติไทยนะคะ 2 เป็นพนักงานประจำมีรายได้ขั้นต่ำ 30,000 บาทต่อเดือน ตายละ มาตายตรงนี้แหละนะ เพราะว่าเงินเดือนหลายๆคนก็แบบว่า 15,000 20,000 อะไรอันนี้ก็คือโหเงื่อนไขเขาน่าจะสูงมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีเอกสารสลิปเงินเดือนเพื่อใช้ในการประกอบการสมัครย้อนหลังไม่เกิน 1 เดือนนะคะ มีบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์และลงทะเบียนใช้แอปพลิเคชัน SCB Easy นั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือต้องมีบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ดาวน์โหลดใช้งานแอปพลิเคชันของเขานั่นเองนะ 3 ค่ะ และจะได้วงเงินสินเชื่ออนุมัติสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้นะคะ เฉลี่ยต่อเดือนไม่เกิน 1,500,000 บาท โดยจะได้รับวงเงินกลับคืนทันทีเมื่อมีการชำระเงินต้นคืนนั่นเองนะคะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆบัตรกดเงินสดใช่ไหม ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราได้เงินวงเงินมาล้านหนึ่งอะไรเงี้ยเราใช้ไป 500,000 ปุ๊บนะคะ เราก็โปะไปกลับไป 500,000 แล้ววงเงินนั้นน่ะมันก็จะดีดกลับมาในแอป Finnix นั่นเองนะคะ ทุกคนทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะ จากประสบการณ์นะคะ ที่เคยมีแบบบัตรกดเงินสดนู่นนี่นั่นนะ ตอนนี้ปิดไปแล้วนะทุกคนไม่รู้จะเอาไว้ไปทำไมเพราะว่ามันคันไม้คันมือถ้ามันมีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ สมัครง่ายนะ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชน สลิปเงินเดือน และรายการเดินบัญชี นั่นก็คือ statement นะคะ ธนาคารที่รับเงินเดือน โดยกรอกข้อมูลและอัปโหลดเองได้ง่ายๆนะ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ บริษัทเขาก็จะแจ้งผลการสมัครรวดเร็วนะ ภายใน 1 วันแต่ไม่เกิน 3 วันนั่นเองค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ ระหว่างร้อยละ 4.99 ถึง 24.99% ต่อปีนะคะ ถอนออกเท่าไหร่ก็จ่ายดอกเบี้ยเท่านั้น คิดดอกเบี้ยเป็นรายวันลดต้นลดดอกนะคะ ซึ่งจะได้รับนะคะวงเงินสูงสุดนะคะ 1,500,000 บาทค่ะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็เป็นไปตามที่ทางธนาคารนั้นกำหนดเอาไว้นะคะ ส่วนใครที่ติดแบ็คลิสต์หรือว่าบูโรนะคะ ต้องการที่จะรู้ว่าตัวเองนั้นนะคะ สามารถกู้ได้ไหมก็แนะนำเลยว่าให้ลองนะคะ ลองค่ะ เพราะบางทีนะคะ อาจจะผ่านนะ เพราะว่าอาจจะติดบูโรแบ็คลิสต์ไปนานแล้วนะคะ แต่ระบบก็ยังไม่อัปเดตเนาะ ทุกคนก็ลองได้เลยนะคะ โดยการโหลดแอป Finnix มานะคะ ซึ่งเขาสามารถได้ทั้งPlay Store แล้วก็ App Store นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ กู้ได้เท่าไหร่บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าได้วงเงินสูงสุดคนละเท่าไหร่ติดขัดปัญหาอะไรยังไงนะคะ แต่บุ๋มไม่ได้มีวิธีการสมัครให้นะคะ เนื่องจากว่าบุ๋มนั้นนะคะไม่ได้คิดที่จะเอาเงินออกมานะคะ ทุกคนก็แบบไม่อยากรู้ว่าตัวเองจะกู้ได้เท่าไหร่ ถ้ารู้แล้วมันก็อยากใช้เงินอะเนาะ โอเค เข้าใจบอเข้าใจเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครมีคำถามสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ